พ่อเหนื่อยเพียงไหนใครๆก็เห็น เพราะพ่อนั้นเป็นพ่อหลวงของปวงประชา พ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกทั่วทั้งภาราพ่อทรงเป็นองค์เทวาเสด็จมาบนพื้นแผ่นดิน พ่ออยู่เหนือกล้าวปวงชนชาวไทย ไม่ว่าที่ไหนพ่อไปช่วยเหลือทุกถิ่น พ่อทำอย่างนี้พ่อทำจนเป็นอาจิน ชาวไทยทั่วทั้งธานิน อยู่ดีกินดีทั่วไทย พ่อดันด้นไป ที่ไหนพ่อไม่เคยหวั่น กลางคืนกลางวันพ่อไม่เคยหวั่นสิ่งใด พ่อไปทุกที่เพื่อให้ลูกนี้สบาย ถึงเหนื่อยพระวรกาย พ่อไม่รู้สึกย่อท้อ ลูกขอสัญญา จะตั้งหน้าทำความดี ชั่วชีวิตนี้ จะไม่ทำเรื่องเลวร้าย จะเป็นคนดี สมดังที่พ่อหวังไว้ ลูกขออวยชัยขอพระองค์ทรงพระ เจริญ ลูกขอสัญญาจะตั้งหน้าทำความดี ชั่วชีวิตนี้ จะไม่ทำเรื่องเลวร้าย จะเป็นคนดีสมดังที่พ่อหวังไว้ ลูกขออวยชัยขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพลงดังยามเย็นนะครับทางคลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อมวลชนจังหวัดสงขลาสื่อสร้างสรรค์ฐานความรู้สู่สังคมไทยนะครับ 18 นาฬิกากับ 34 นาทีนะครับวันนี้เจอกันอาจจะช้าไปสักนิดนึงนะครับเสียนาทีเนื่องจากรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้ 20 นาทีเศษๆเลยนะครับก็บางวันก็15 นาทีบางวันก็18บางวันก็20กว่านะครับแล้วแต่สถานการณ์ในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่หลวงวิทย์อยู่กับคุณผู้ฟังก็จะเหลือไม่ถึงชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ผลงานเพลงที่เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะมาทาง 074257279 นะครับก็มีมาแล้ว 3-4 สายนะครับ ทางหน้าเว็บไซต์นะครับก็ทยอยมากันนะครับแฟนรายการประจำนะครับฟังกันมาตั้งแต่ช่วงรายการของน้องนัตตี้นะครับหลายคนฟังต่อเนื่องกันมาทั้ง2รายการนะครับหลายคนก็เพิ่งเข้ามาในช่วงเวลาที่หลวงวิทย์มานั่งทำรายการนะครับเนื่องจากหลายคนต้องทำงานนะครับ แฟนรายการหลวงวิทย์ส่วนมากจะอยู่ต่างจังหวัดกันหลายพื้นที่นะครับมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและก็แนะนำผลงานเพลงสายลังไม้นะครับก็พี่สาวยุพินน้อง น้ำหวานนะครับสาวบ้านพรุและก็รปภ.นิคมอุตสาหกรรมนะครับก็เพิ่มเติมผลงานเพลงกันมาแล้วถึง4สายเช่นเดียวกันนะครับน่าจะได้อีกสัก ไม่กี่สายนะครับวันนี้ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับจากหน้าเว็บไซต์ถ้าไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าจะเปิดหลวงวิทย์จะเปิดโอกาสให้กับทางคุณผู้ฟังในพื้นที่นะครับเท่าๆกันนะครับสลับกันไปคนละเพลงแล้วกันนะครับ หลวงวิทย์อยู่ตรงนี้นะครับก็มีบริษัท มีฟิล์มกรองแสงนะครับ 3M คริสตัลไลท์มีบ้านฉัตรเพชรนะครับบ้านสวยๆบ้านเดี่ยวราคาถูกและก็ร้านโอเคประดับยนต์ศูนย์รวมประดับยนต์ครบวงจรนะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับอยู่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนรายการนะครับรายการก็อยู่ไม่ได้สถานีก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ฟังนะครับที่ต้องการร่วมส่งเสริมร่วมดูแลคลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์ของเรานะครับก็ 0887850252 นะครับ 0887850252 นะครับหรือจะโทรมาที่ 074257279 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฟังผลงานเพลงกันนะครับกับผลงานเพลงแรกที่แนะนำกันมาทางหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ผลงานเพลงของสุราม118นะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตไปที่ผลงานเพลงเดือนเพ็ญของ คนด่านเกวียนนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าใครเป็นคน แนะนำกันเข้ามาพลานเขาใครนะครับ
เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอารา หน้าผาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงที่เจ้าคร่ำครวญหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่ นายไม่เลื่อนห่างจากเดือนพลายคิดถึงมิไหวเมื่อเราจากกัน
สุราม118นะครับเพิ่มเติมผลงานเพลงอื่นเข้ามานะครับหัวใจพริกเหมียลงวิทย์ยังไม่ได้ไปหามาให้เลยนะครับสำหรับผลงานของบิว
กองไฟ สุมควายตามข้อ คงยังไม่หมดดับดอกจานเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักห่วงจากดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ไป แดนไกล รู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักห่วงจากดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ไป แดนไกล รู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย
หนึ่งผลงานเพลงแรกนะครับที่แนะนำกันเข้ามานะครับจากพรานเขาใครนะครับผลงานเพลงเดือนเพ็ญของคนด่านเกวียนนะครับขอบคุณฟิล์มกรองแสง 3M คริสตัลไลท์นะครับที่อยู่สนับสนุนรายการสนับสนุนสถานีกันมาตลอดนะครับสำหรับฟิล์มกรองแสง 3M คริสตัลไลท์เป็นฟิล์มกรองแสงที่ มีคุณภาพนะครับผ่านการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยีสีฟิล์มไม่จืดจางนะครับป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% นะครับ สัญญาณ GPS ผ่านได้ 100% เต็มนะครับนอกจากนั้นก็ยังช่วยปรับความสว่างนะครับปรับแสงสว่างให้เหมาะกับสายตาในขณะที่ขับขี่ยานพาหนะท่ามกลางแสงแดดจ้านะครับทำให้ขับรถอย่างเย็นกายสบายใจนะครับ ต้องการฟิล์มกรองแสงไม่ว่าจะติดฟิล์มใหม่นะครับสำหรับรถเก่าหรือรถใหม่ที่ซื้อมายังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับก็ฝากกันไว้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ 3M นะครับกับฟิล์มกรองแสง 3M คริสตัลไลท์แล้วกันนะครับ กับอีกหนึ่งผลงานเพลงที่น้องน้ำหวานแนะนำกันมาทางหลังไมค์นะครับ 074257279 บอกว่าช่วงนี้น้องยุ่งมากนะครับไม่ได้แนะนำผลงานเพลงมา 2-3 วันแล้วแต่ฟังทุกวัน ช่วงของรายการพี่หลวงวิทย์นี่ของจะขายดีลูกค้าจะเข้าร้านเยอะ ก็ขอให้ขายดีทุกวันนะครับน้องน้ำหวาน นานๆจะได้ยินคนบอกว่าขายของดีสักครั้งนะครับรู้สึกว่า ดีใจนะครับที่ได้ยินคำนี้จากแม่ค้าบ้าง
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เธอเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืน พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเห็นใจ หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเพ้อ คิดถึง อย่างแรง
ชื่นใจนะครับถ้าใครมาบอกเราว่าคิดถึงจังเลยเนี่ย คิดถึงแฟนรายการทุกคนนะครับเราเอาความชื่นใจไปด้วย
จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเพ้อ คิดถึงอย่างแรง
คิดถึงจังเลยนะครับมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับที่น้องน้ำหวานแนะนำกันเข้ามาส่งความคิดถึงไปถึงคุณผู้ฟังทุกๆคนกันเลยนะครับ ความรู้สึกดีๆมีให้กันผ่านตรงนี้นะครับกับรายการเพลงดังยามเย็นขอบคุณคุณยายน่าควรด้วยนะครับแนะนำผลงานเพลงมาให้ลูกๆหลานๆเยอะแยะมากมายนะครับทุกๆคนทุกๆคณะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในวรถแท็กซี่นะครับทุกๆเบอร์ทุกๆคันและก็แฟนรายการทุกคนนะครับขอบคุณคุณยายน่าควรด้วยนะครับเดี๋ยวชั่วโมงที่2นะครับน่าจะได้ฟังผลงานเพลงรุ่งอรุณของความสุขนะครับส่งความสุขกันในช่วงพลบค่ำช่วงพลบเพลแบบนี้นะครับอยู่กับศูนย์รวมประดับยนต์และก็เครื่องเสียงรถยนต์ทุกชนิดนะครับสำหรับร้านโอเคประดับยนต์นะครับ มีจำหน่ายเครื่องเสียงรถยนต์และก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับทุกชนิดเลยทั้งปลีกทั้งส่งนะครับตอนนี้มีรีโมทกันขโมยนะครับราคาพิเศษ 1,900 บาทเซ็นเซอร์ถอย 1,200 บาทและก็ซีดี 1,900 บาทนะครับ นอกจากนั้นก็ยังรับตีตู้ลำโพงนะครับตามความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ ใครต้องการที่จะหุ้มเบาะรถหรือว่าตีสเกิร์ตรอบคันนะครับก็ไปกันได้ที่ร้านโอเคประดับยนต์นอกจากเครื่องเสียงรีโมทกันขโมยเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็ยังมีกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ GPS ติดตามรถหายไฟแต่งรถทุกๆชนิดกันเลยทั้งไฟ LED ไฟสปอตไลท์ไฟ daylight นะครับไฟซีนอนนะครับต้องการให้รถหรูนะครับเครื่องเสียงดังดีตกแต่งไฟประดับ ดู สบายตานะครับสวยงามนะครับขับรถดูเท่ก็ต้องไปที่ร้านโอเคประดับยนต์นะครับติดต่อกับเบอร์ช่างอ้วนได้ 0816072999 แล้วก็ 0835141154 นะครับร้านโอเคประดับยนต์อยู่ตรงนี้นะครับตรงข้ามห้างโลตัสสาขาใหญ่ในนี้เองนะครับเปิดบริการกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปไม่มีกำหนดนะครับว่าจะปิดตอนไหนก็เรียนเชิญนะครับค่ำๆก็ยังไปกันได้สำหรับร้านโอเคประดับยนต์แต่ถ้าหากไม่มั่นใจนะครับดึกๆหน่อยก็ต้องลองโทรไปสอบถามกันก่อนนะครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มลองโทรไปก่อนว่าร้านปิดหรือยังนะครับเอาที่คุณผู้ฟังว่างนะครับว่างช่วงไหนก็ไปช่วงนั้นกันเลยตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ กับผลงานเพลงนี้ครับ เวอร์ชั่นของยอดรักสลักใจไม่มีตรงวิจัด เวอร์ชั่นของออโตภาสทศพรให้แทนสำหรับสาวใต้ ไกลบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง คนใต้ไกลบ้านนะครับแนะนำผลงานเพลงนี้กันเข้ามา
ชื่นใจไม่จำพอเขาว่าจะมาขอ เดินแม้เดินหัวรอนี่ละนอผู้หญิงหน้าเงิน ไม ใหม่หน้าตาจุ้มจิ้ม รักเก่ามันเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้เขาซื้อด้วยเงินเพราะจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ โอ้คนใจร้ายบอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ ช่างเถอะทนวนไม่สน เพราะพี่นี่มันคนจนมอสอ รักแยกเพราะเงินมาแทรกแยกกอรักจึงไม่รอเพราะเรามันบาโทหน้าไม่อาย สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้ๆเงินนั้นละสิของแน่ อกเป็นแผล รักแท้ กลับกลายไปเด่นไปดีกี่เบน รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนายเพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักจึงมาพ่ายโท ไม่มีเงิน โธ่คนใจร้ายบอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ ช่างเถอะทนวนไม่สน เพราะพี่นี่มันคนจนมอสอ รักแยกเพราะเงินมาแทรกแยกกอรักจึงไม่รอเพราะเรามันบาโทหน้าไม่อาย
ผลงานเพลงผู้หญิงหน้าเงินนะครับเวอร์ชันของออสโอภาสทศพร
สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้ๆเงินนั้นละสิของแน่ อกเป็นแผล รักแท้ กลับกลายไปเด่นไปดีกี่เบน รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนายเพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักจึงมาพ่ายโทไม่มีเงิน
ครับอยู่กันต่อนะครับกับบ้านฉัตรเพชรนะครับบ้านสวยราคาถูกนะครับกับบ้านเดี่ยวนะครับที่ราคาถูกมากๆนะครับมีถึง3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับจอดรถได้ถึง2คันนะครับบนเนื้อที่เกือบ50ตารางวานะครับซื้อตอนนี้แถมวอลเปเปอร์และก็ผ้าม่านฟรีทุกหลังนะครับเจ้าของโครงการก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องเงินกู้ผ่านธนาคารให้นะครับอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้นะครับก็ไปดูโครงการได้ที่หลังโรงพักบ้านกลางนะครับใกล้ๆกับอนามัยกับโครงการบ้านฉัตรเพชรนะครับ 0831948939 แล้วก็ 0864885732 เบอร์โทรศัพท์ของเจ๊ตุ๊กฝ่ายขายนะครับโทรไปปรึกษากันดูสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีบ้าน ทักทายกันสักสายหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
น้องวิทย์ครับ
ครับผม
แต่ใน นี่ไม่ได้ยินเลยในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์เดี๋ยวพี่หยอกง่ายโอเคได้ยินไหม
เนี่ย ได้ยินเลยครับแต่ว่าผมเปิดวิทยุข้อไว้
โอเคน้อง
ครับ ที่หลวงวิทย์ข้อเพลงดาราแดนสตอ
ดาราเด่นสตอของน้องอุ๊ดนั่นนะ
กับผมกับ
โอเคได้เกือบน้อง
ที่หมอไม้ถูกเสียงถูกซ้ายนะพี่นะ
ได้ครับ
แล้วก็หมอไม้เจ้าของพนันทิ้งด้วย
อ๋อหมอมาน้องอุ๊ดฟังอยู่ครับน้องฟังทุกวัน
ครับผมกับผมมากำลังใจด้วยนะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับคุณมาก
ครับ ครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับแนะนำผลงานเพลงของน้องอุ๊ดวรพลดาราแดนสตอขอบคุณนะครับน้องเอ็กซ์นะที่ช่วยอุดหนุนนะครับยังไงมีโอกาสก็เรียกใช้บริการที่หลวงวิทย์ได้นะครับมีงานมีการเดี๋ยวหลวงวิทย์จะพาไปร้องเพลงให้ฟังนะครับ เด็กในคาถานะครับก็ฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยสำหรับน้องอุ๊ดวรพลนะครับผลงานเพลงดาราแดนสตอยาใจยามรอวันจบเพลงพ่อหลวงที่หลวงวิทย์เปิดไปเมื่อสักครู่นะครับเพลงต้นรายการเสียงของน้องอุ๊ดวรพลนะครับเอาไปกันกับผลงานเพลงนี้ครับเวลาช่วงท้ายๆของชั่วโมงแรกแล้ว เพลงของใครเอ่ย คงจะต้องทิ้งท้ายกันกับเพลงนี้แล้วแหละนะครับที่ผู้ใหญ่เส ราโนดนะครับแนะนำกันเข้ามาผลงานเพลงของเย็นจิตพรเทวี กับผลงานเพลง น้ำตาหน้าหนำ กับการกลับมาอีกครั้งของเย็นจิตพรเทวีนะครับเปิดวงด้วย ดูใน ซิงเกิลสปอร์ตไปแล้วนะครับใน jingle spot มีนะครับของเย็นจิตพรเทวี อยากรู้ว่ามีใครบ้างในวงของเย็นจิตพรเทวีเดี๋ยวฟังในสปอร์ตต้นชั่วโมงนะครับ ติดต่อเย็นจิตนะครับไป ส่งความสุขทางด้านหน้าเวทีก็ติดต่อมาที่คลื่น 90.25 เมกะเฮิรตซ์ได้
น้อยใจ ร้องไห้กับคนเคยรัก ต้องยอมอกหัก เจ็บนักพี่รู้มั่งไหม ตัดสิน ใจลา เดินก้มหน้าน้ำตาตกใน ตอนรุ่งสางน้องยังจำได้ พี่หลับไหลไม่หันหลัง แล เสียใจ ทำไรให้ใจปวดร้าว สัญญาก่อนเก่าใส่เขาไม่คิดจะแค่ อดีตรักหวานความรู้สึกฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลง เหมือนมีดกรีดใจเป็นแผล ช้ำแน่กับแผล ในใจ ฝ่าหนาวเพราะฝน ใจคนมันหนาวเพราะรัก คืนนี้หนาวนักอยากให้ความรักเหมือนฝ่าลังฝน คิดถึงความหลังครั้งหนึ่งในน้ำมีเราสองคน เจ็บจนน้ำตาล้นใจคนช่างไม่แน่นอน ช้ำใจ คิดถึงคนไกลเคยรัก อยากให้รู้นัก เพราะรักจึงยอมหมดใจ ผ่านมานานำความรู้สึกช้ำมันอยู่ข้างใน น้องอยากอีลืมให้ได้อดีตฝันร้ายทิ้งไว้ในน้ำ ฝ่าหนาวเพราะฝน ใจคนมันหนาวเพราะรัก คืนนี้หนาวนักอยากให้ความรักเหมือนฝ่าลังฝน คิดถึงความหลังครั้งหนึ่งในน้ำมีเราสองคน เจ็บจนน้ำตาล้นใจคนช่างไม่แน่นอน ช้ำใจ คิดถึงคนไกลเคยรัก อยากให้รู้นัก เพราะรักจึงยอมหมดใจ ผ่านมานานำความรู้สึกช้ำมันอยู่ข้างใน น้องอยากอีลืมให้ได้อดีตฝันร้ายทิ้งไว้ในน้ำ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อมวลชนจังหวัดสงขลาคลื่นความถี่ FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์โทร 074-257-279 สถานีวิทยุที่